ถือว่าเป็นข่าวดีของนักช็อปนะครับที่ต่อไปก็จะมีกฎหมายมาคุ้มครองการช้อปปิ้งออนไลน์ให้เกิดความเป็นธรรมกับผู้ซื้อมากยิ่งขึ้นครับเพราะว่าตอนนี้มีประกาศของสคบเรื่องธุรกิจการให้บริการขนส่งสินค้าโดยเรียกเก็บเงินปลายทางเป็นธุรกิจที่ควบคุมรายการในหลักฐานการรับเงินพุทธศักราช 2567 จะมีผลบังคับใช้นะครับในวันที่ 3 ตุลาคมนี้เป็นต้นไปครับผลดีที่จะเกิดขึ้นกับผู้ซื้ออย่างเราๆจากมาตรการนี้ที่จะออกมาครับก็คือจะมีมาตรการส่งดีหรือว่า D Delivery นะครับซึ่งผู้ให้บริการขนส่งสินค้าที่เรียกเก็บเงินปลายทางเนี่ยจะต้องระบุรายละเอียดของสินค้าหลักฐานการรับเงินให้ชัดเจนนะครับและนอกจากนี้ยังให้สิทธิสำหรับผู้บริโภคสามารถปฏิเสธไม่รับสินค้าหรือว่ามีสิทธิ์ได้รับค่าสินค้าคืนได้ครับโดยหลักการก็คือให้ผู้ประกอบการเนี่ยถือเงินไว้ก่อนเป็นเวลา 5 วันก่อนจะนำส่งเงินนะครับให้กับผู้ที่ส่งสินค้าหรือว่าผู้ขายครับนอกจากนี้นะครับผู้ซื้อยังสามารถเปิดดูสินค้าก่อนชำระเงินได้โดยให้บันทึกภาพถ่ายหรือวิดีโอไว้เป็นหลักฐานซึ่งหากสินค้าไม่ตรงตามคำสั่งซื้อก็สามารถปฏิเสธไม่รับสินค้านั้นได้ครับย้ำกันอีกครั้งนะครับกฎหมายฉบับนี้จะมีผลบังคับใช้ 3 ตุลาคมนี้ซึ่งจะส่งผลดีกับผู้ซื้อมากขึ้นและในขณะเดียวกันใครที่เป็นผู้ขายและผู้ส่งสินค้าก็จะต้องดำเนินการให้ถูกต้องตามกฎหมายเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาต่างๆที่จะตามมาด้วยนะครับ